สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนดึกหน่อยเนาะเราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกคนนะถ้าจะพูดถึงเรื่องของทีมดูคาติแน่นอนนะฮะว่าก็คงจะมีทั้งคนที่ชอบและก็คนที่ไม่ชอบนั่นแหละเอาจริงไม่ใช่แค่ดูคาติหรอกทุกทีมครับเราว่ากันไม่ได้ฮะสิทธิส่วนบุคคลว่าเราจะรักใครเชียร์ใครทีมไหนอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบดูคาติเนี่ยก็คงจะบอกว่าแหมดูคาติเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ทำตัวไม่น่ารักเลยนะฮะในบางโมเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ย นะซึ่งผมจะนำเรื่องราวของตรงนี้นะครับว่าดูคาติเนี่ยเขาไปไม่น่ารักตรงไหนมาเล่าให้ฟังนะครับใครที่เชียร์ดูคาติจะต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีศักยภาพทั้งนักแข่งทั้งรถแข่งที่แข็งแกร่งมากอะไรอย่างนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ารักได้เชียร์ได้แต่คลิปนี้จะเป็นดราม่าหรือเปล่าเนาะ แต่ที่มันเป็นดราม่ามาก่อนที่ผมจะเล่าก็คือเป็นในเรื่องของทางระดับผู้บริหารนะครับที่เขาแขวะเขาแซะกันนะดูคาติไปมีเรื่องกับใครล่ะครับถ้าคนที่ไม่ชอบถ้าคนที่บอกว่าดูคาติทำตัวไม่น่ารัก จะเป็นใครก็แล้วแต่จะต้องรวมผู้ชายคนนี้ไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือพิทไบเออร์ แกคือใครฮะแกก็คือคนที่นั่งวีลแชร์ในทีม เค ที เอ็ม นะครับเป็นระดับผู้บริหารระดับสูงครับตำแหน่งของเขาก็คือ เป็น ผู้อำนวยการด้านมอเตอร์สปอร์ตของทางค่ายส้ม เค ที เอ็ม นั่นแหละนะฮะ ไปมีอะไรกับใครที่ดูคาติฮะไปมีเรื่องราวมีปากมีเสียงกับดาวิเดทาดอสซี่ครับ คนนี้คือใครฮะคนนี้คือผู้จัดการทีมตำแหน่งอาจจะดูจะดูเล็กกว่าพิทไบเออร์นะครับคนที่ผมขาวๆนะครับเป็นผู้จัดการทีมดูคาติแต่ไม่มีหนวดนะคนที่ผมขาวและมีหนวดนั่นก็คือจีจี้ดารินยานั่นก็คือเป็นเป็นผู้จัดการอีกอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือทาดอสซี่จะเป็นดูแลดูเป็นเหมือนผู้สูงอายุนิดหนึ่งอ่านะฮะคนนั้นแหละ ก็ไปมีเรื่องราววันเก่าวันก่อนกันตั้งแต่นู้นนะครับตั้งแต่ศึกแย่งชิงฮอเฮมาตินนักแข่งหมายเลขแปดสิบเก้าของทีมพราแม็กดูคาติในทุกวันนี้ครับ เราทราบกันดีว่าในก่อนหน้านู้นนะครับทางฮอเฮมาตินนะครับนักแข่งอนาคตไกลคนนี้ก็เป็นหนึ่งในเด็กสร้างของ เค ที เอ็ม เขาเรียกว่าปลูกปั้นกันมาตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับแล้วก็มารุ่นกลางอืมนะแล้วสุดท้ายจะขึ้นมารุ่นใหญ่เนี่ยทาง เค ที เอ็ม ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าอืมน่าจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นอนาคตใหม่ของค่ายส้มอีกคนหนึ่งหรือเปล่าสุดท้ายกลายเป็นจับพลัดจับผลูอย่างไรไม่ทราบนะฮะฮอเฮมาตินนั้นได้มาอยู่ใน ดูคาติพาแม็กนะครับก็คือดูคาติเนี่ยไปแย่งตัวไปดึงตัวมาตรงนี้นะฮะมันเป็นประเด็นที่ทำให้แบบว่าโต้กลับกันไปโต้กลับกันมานะฮะทุกคนในขณะที่ทาดอสซี่เนี่ยอาจจะออกมาพูดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เหมือนประมาณว่าโอเคละนะก็เป็นหน้าที่ของนักแข่งอะไรก็ว่ากันไปที่เขาเลือกเส้นทางของตัวเองกันไป แต่ทางพิทไบเออร์เนี่ยแกก็ออกมาตอบโต้ได้แสบได้จี๊ดเหมือนกันแล้วก็เหมือนจะอดอั้นตันใจพอสมควรนะครับผมเห็นผม ฟังมาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันอยากจะมาเล่าต่อมาขยายความมาวิเคราะห์ให้ฟังต่อว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างนะครับกับสิ่งที่เจ้าสำนักใหญ่ของ เค ที เอ็ม แกสื่อสารกันออกมานะทุกคน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฮอเฮมาตินเนี่ยก็เป็นเด็กปั้นของของ เค ที เอ็ม มาแต่สุดท้ายก็เจอกำลังภายในของดูคาติเข้าไปแล้ว พิทไวเออร์พยายามจะบอกว่าดูคาติเนี่ยใช้เขาเรียกว่าใช้อำนาจในทางที่ผิด นะครับหรือว่าเอาง่ายๆว่าทำตัวไม่ถูกต้องนะครับมีช่องโหว่มีอะไรที่แบบว่า พยายามที่จะ ขโมยตัวฮอเฮมาตินเนี่ยไปจากพวกเขาจริงอยู่นะครับว่ามีการเรียกว่าจ่ายค่าผิดฉีกสัญญา ค่าฉีกสัญญาของฮอเฮมาตินถ้าผมจำไม่ผิดในตอนนั้นก็คือ ประมาณ แปดหมื่น ยูโรฮะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามล้านตัวเลขกลมๆนะครับบวกลบนิดหน่อยตีไว้สามล้านนะเข้าใจง่ายๆครับ ทำไมมันถึงน้อยขนาดนั้นก็แน่นอนฮะว่า นักแข่งที่ยังไม่ได้ขึ้นมาใน Premier Class หรือว่า MotoGP เนี่ยค่าตัวเนี่ยยังยังไม่สูงกันสักคนหรอกครับต่อให้คุณจะเก่งกันอย่างขนาดไหนก็ตามเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมแต่เพื่อจะต้องแลกกับเรียกว่าสิ่งที่ไม่อยากจะมาทาง เค ที เอ็ม หรือยังไงเนี่ยก็นู่นนะฮะต้องจ่ายสามล้านไปนั่นก็คือสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นในการเสียในตรงนี้ แล้วก็ความอัดอั้นตันใจที่ผมบอกไปก็คือเขาพิทไวเออร์เขาพยายามจะกล่าวหาดูคาติว่าเป็นทีมที่ทำตัวไม่น่ารักตรงที่ว่า ก็ไปจ้องมองแต่นักแข่งของคนอื่นให้คนอื่นก็ปั้นให้แล้วตัวเองก็มีวิธีที่ฉลาดฉลาดมากๆเลยนะฮะให้คนอื่นก็ปั้นให้แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวผลพลอยได้ไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มานะครับ สิ่งที่ไบเออร์พูดมาบางคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าใครบ้างแกแกบอกว่าจะมีอยู่สอง สองทีมนะครับทั้งสองสองค่ายก็คือรวมทั้ง เค ที เอ็ม ด้วยก็คือเป็น Academy ของ Valentino Rossi หรือเราเรียกก็เป็น วี อาร์ สี่สิบหก นี่ก็คือ เหมือนสร้างปั้นนักแข่งมาเพื่อป้อนให้ดูคาติเลยนะครับรวมทั้ง เค ที เอ็ม ด้วยเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราอาจจะได้เห็นนะครับว่าถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยเขาจะมีวิธีการปั้นนักแข่งขึ้นมาหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย Academy ของ วี อาร์ สี่สิบหก เนี่ยมันเหมือนจะเป็นของ Yamaha เสียด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเป็นการจับมือกันระหว่าง Rossi กับ Yamaha ไง แต่มันก็มีที่แบบว่าดูคาติเองก็พยายามที่จะจ้องนะครับพยายามที่จะดันเอาเด็กทางตรงนี้มา นั่นมันก็อาจจะเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ไบเออร์แก อาจจะเรียกว่า อดอั้นตันใจออกมาในตรงนี้แล้วก็ เค ที เอ็ม ด้วยเขาก็บอกนะครับว่า เค ที เอ็ม เนี่ยสร้างทั้งก่อนที่จะมาเป็น Moto สามอีกนะครับก็คืออาจจะเป็น Red Bull Rookie Cup อย่างนี้ใช่ไหมเอานักแข่งหลายๆเชื้อชาตินะครับว่าไม่ใช่แค่เป็นสเปนไม่ใช่แค่ อะไรอย่างเดียวหรอกก็คือเอามาปั้นนะฮะใครที่มีแววตั้งแต่เยาวชนตั้งแต่นู่นนะครับอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีนั่นแหละมาปั้นมาอะไรทีนี้แล้วก็มอบรถให้ อ่านะครับแล้วแกกล้าพูดนะฮะพี่ไวเออร์แกบอกว่า เค ที เอ็ม เนี่ยพวกเราเป็นทีมที่ดีมากๆมากขนาดไหน คือช่วยเหลือนักแข่งทุกสิ่งอย่าง พยายามที่จะผลักดันนักแข่งทุกสิ่งอย่างจน นักแข่งแต่ละคนเข้ามาเนี่ย มาเซ็นสัญญาอยู่กับ เค ที เอ็ม เนี่ยแบบเซ็นด้วยใจเหมือนสมัครใจจะมาแกพยายามจะบอกในๆว่า ไม่ได้เอาเงินล่อไม่ได้เอาโอกาสอะไรต่างๆมาล่อนะครับคือนักแข่งเขาอยากมาเองอืมนะครับคือดูแลนักแข่งดีขนาดนั้น อันนี้ผมก็ไม่เถียงนะครับผมผมค่อนข้างเห็นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทีมนี้ก็เป็นทีมนักปั้นจริงๆฮะเพราะว่า มันก็จะมีโดยเฉพาะในรุ่นกลางน่ะอย่างอากิอาโยเราได้เห็นเห็นใช่ไหมครับว่านักปั้นมือทอง คนหนึ่งของ เค ที เอ็ม เลยนะครับแล้ว ผลผลิตพลอยผลพลอยได้จริงๆที่เราได้เห็นในปีนี้ล่าสุดก็คือราอูล เฟอร์นันเดสแล้วก็แชมป์โลกนะครับไรมี่การ์ดเนอร์นั่นก็คือ เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบว่า เค ที เอ็ม เนี่ยเขาปลูกปั่นกันมานะแต่สุดท้ายก็ ไม่รู้ว่าจะเจอทีมไหนหรือเปล่าแต่แกไม่ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครแกไปมีเรื่องกับดูคาติอย่างเดียวใช่ไหม ตอนนั้นก็คงจะมีปากเสียงกันอยู่พอสมควรนะครับถึงขนาดที่ไบเออร์เนี่ยแกบอกว่าผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทางตาดาวิเดทาโดซี่เนี่ยแกกินอะไรเข้าไปในวันนั้นน่ะแกถึงแบบว่าพูดออกมาอะไรประมาณนั้น ใช่ไหมครับนั่นมันเป็นเป็นข้อพิพาทกันที่แบบว่าในเมื่อก่อนเป็นศึกแย่งชิงฮอเฮมาตินกันไปใช่ไหม เราอาจจะมองบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ฮอนด้าเนี่ยเป็นทีมนักขโมยหรือเปล่าผมจำได้นะครับมีหลายท่านนะบอกว่า Honda จะไปจ้องเอาแต่คนนั้น คนนี้มาแต่ Honda เขาจ้องเอาดีก็คือต่อให้เอาคนไหนมาถ้าเอาโจอานเมียมาหรือเอาฟาบิโอควาตาราโรมาสองคนนี้ก็ไม่ใช่เด็กสร้างของใครนะครับ โจอานเมียไม่ใช่เด็กสร้างของซูซูกินะ จะบอกว่าเขาก็คือดึงมาคำว่าเด็กสร้างนี่หมายความว่าจะต้องมี academy แล้วปลูกปั้นกันมา เนี่ยอย่างอย่าง เค ที เอ็ม เนี่ยคือเขาเดินสายป่านมาตั้งยาวนาน เค ที เอ็ม เนี่ยมา ลงแบบว่าหานักแข่งปั้นนักแข่งมาทุกรุ่นครับ ทุกรุ่นถ้าจะเทียบกับทีมโรงงานทีมอื่นๆนะทีมโรงงานทีมอื่นจะจะไม่มีนะฮะ แต่นี่เขาส่งลงตั้งแต่เยาวเยาวชนเนี่ยเพื่อที่จะมาในในตรงนี้แต่กลายเป็นว่า ถ้าเอาจริงๆถ้าพูดถึงทีมอื่นก็คือดูคาติด้วยนั่นแหละนะครับดูคาติก็มีแต่ส่ง MotoGP แล้วก็ส่ง World Superbike ใช่ไหมแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะไปส่ง MotoE ด้วยอ่าในส่วนของของดูคาตินะ ก็เพิ่งมาส่งน่าจะเป็นปีนี้ปีปีแรกหรือเปล่าครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กรุ่นอะไรเนี่ยไม่มีแล้ว พี่เวแกก็แกก็พูดแบบว่าแอบเหน็บๆไปที่จริงก็เหน็บมาตลอดนั่นแหละนะครับในบทสัมภาษณ์ที่ผมไปดูมาเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะว่า ดูคาติเนี่ยทำทีมรุ่นเล็กเนี่ยมาเมื่อไหร่กัน ผมไม่เห็นนานนะผมก็จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่อย่าง <laughs> นี้ความจริงไม่มีหรอกฮะนั่นแหละก็พยายามที่จะบอกไปทีนี้ขอถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับว่าดูคาติทำแบบนี้เนี่ยถูกต้องไหม ทำแบบนี้เนี่ยเหมือนประมาณ เค ที เอ็ม เขาพยายามจะเรียกร้องนะครับว่าให้มันมีมาตรการหน่อย แทงเรื่องไปทางดอน่าหน่อยว่า ในการที่จะแบบว่าเรื่องของสัญญงสัญญานักแข่งเอ่ยหรือว่าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาเอาเงินล่อหรือเอาอะไรแกอาจจะไม่ได้พูดตรงๆหรอกเรื่องนี้นะครับแต่คำพูดที่แกบอกว่า เค ที เอ็ม เป็นทีมที่ดีมากถึงขนาดว่านักแข่งอยากมาอยู่เองโดยที่ไม่ต้องมีสิ่งอื่นมาดึงดูดเนี่ยแค่พูดแค่นี้เราก็รู้ใช่ไหมครับว่า ไม่ได้เอาอย่างอื่นมานะ ไม่ได้เอาเงินไม่ได้เอาโอกาสไม่ได้เอาอะไรมาก็คือมาด้วยใจจริงๆนี่มันหมายถึงว่านักแข่ง ระดับเยาวชนระดับรุ่นเล็กเพราะว่าเราได้เห็นนะครับว่านักแข่งบางคนเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้ว่ามีโปรไฟล์ที่ดีครับว่าโปรไฟล์ที่ดีไม่ได้ว่าไม่ไม่มีฝีมือนะ อาจจะไม่พร้อมเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะแต่ เค ที เอ็ม ก็ก็พร้อมที่จะสนับสนุนเรื่องของรถแข่งเรื่องของอะไรต่างๆใช่ไหมนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ บอกว่าเป็น สิ่งที่เขาทุ่มเทเขาบอกว่าในปีหนึ่งเนี่ยเขาหมดเงินในการที่จะแบบว่าโครงการเนี่ยนะฮะโครงการ เยาวชนของ เค ที เอ็ม เนี่ยหลายล้านยูโร นั่นคือหลายล้านยูโรที่เขาเสียไป นะครับเขาเสียไปเขาลงทุนตรงนั้นไปเขาก็ต้องการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต จากเด็กๆของเขาใช่ไหมครับในรุ่นใหญ่ๆขึ้นมามันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแต่กลายเป็นว่าเขาไปถูกทีมอื่นมัดมือชกไปแบบว่าดึงตัวแบบดื้อๆนะนั่นก็คือเขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไงนะฮะนั่นก็คือมันเป็นมุมมองนะครับที่ทาง พิทไวเออร์แกจะไม่ชอบดูคาติไงไม่ชอบดาวิเดทาดอซี่นะครับที่มีท่าทีแบบนั้นพูดจาไปแบบนั้นไป แต่ถ้าจะมองมุมอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีนักแข่งเองเขาก็ต้องการอนาคตที่มันพึ่งพาได้ ใช่ไหมแล้วเขาเห็น อาร์ ซี สิบหก นะครับก็เห็นศักยภาพของทีม เค ที เอ็ม เนี่ย อาจจะเหมือนประมาณว่าเฮ้ยมันน่ากลัวว่าฟอร์มเขาร้อนแรงมาตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยเขาจะมาสะดุดในตรงนี้หรือเปล่ามันก็พูดกันยากนะครับทุกคนดังนั้น ผมเองผมก็รู้สึกเห็นใจ เค ที เอ็ม นะครับเห็นใจมากๆล่ะแต่ถ้าจะมองในมุมนี้เนี่ย เค ที เอ็ม เองก็คงจะต้องแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบว่าเป็นความมั่นอกมั่นใจให้แก่นักแข่งเขาใช่ไหมแต่อย่างน้อยๆก็คือในสองปีมานี้พวกเขาก็สามารถที่จะก้าวกระโดดได้พอสมควรแหละครับเพราะว่า สามารถชนะชนะได้ทั้งสองปีเลยฮะ สองพันยี่สิบ ก็ชนะได้ใช่ไหมสองพันยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็ชนะได้ จากนักแข่งทั้งสองคนเลยนะครับโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยชนะทั้งทีมหลักทีมรองกันเลยทีเดียวนะฮะ ดังนั้นในตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการที่จะอยากจะให้นักแข่งคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่คิดว่าจะเป็นสายป่านของตัวเองในรุ่นเล็กรุ่นกลางที่จะดึงขึ้นมาเนี่ยต้องรีบเร่งแล้วนะครับต้องต้องรีบเร่งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าความสำเร็จมันก็รอไม่ได้ผมพูดคำนี้บ่อยครั้ง นักแข่งที่เขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้มันอายุยังไม่เยอะกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆตั้งแต่ก้าวขึ้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยมันก็ย่อม เป็นผลดีมันก็ย่อมสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับเจ้าตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่าไหลต่อความสำเร็จไปยาวๆได้แต่ถ้าขึ้นมาแล้วมาสะดุดเลยเนี่ยจากที่ร้อนแรงมาจากไหนไม่รู้นะครับแต่ขึ้นมาปุ๊บมาสะดุด นักแข่งเขาก็จะเรียกว่าอดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับแหม ถ้าไปทีมอื่นแล้วตั้งแต่คนนั้นคนนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทำเหมือนคนนั้นคนนี้ปุ๊บเนี่ยไม่น่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะดังนั้นเพื่อนๆมีความมั่นอกมั่นใจขนาดไหนครับในสองนักแข่งอนาคตไกลของ เค ที เอ็ม ในปีนี้สองคนแล้วครับระดับแชมป์โลกเลยนะเรมี่การ์ดเนอร์นะครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดแล้วก็ราอูลเฟอร์นันเดสหมายเลขยี่สิบห้าอันนี้ก็เกาะกลุ่มกันมาเลยนะครับมาอยู่ใน Tech ทรีเนี่ยจะเป็นอย่างไรในปีนี้ศักยภาพจะถึงในเรื่องของรถแข่ง รวมทั้งนักแข่งของทั้งคู่เนี่ยนะฮะจะปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วอย่างไรกันบ้างนะครับใครเชียร์สองคนนี้มาพูดมาคุยหน่อยหรือไม่ได้เชียร์ก็ไม่เป็นไรนะครับมุมมองท่านทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็รู้สึกเห็นใจพิทไบเออร์ไหมกับสิ่งที่แกเรียกว่าระบายให้ฟัง หรือว่ามีความเข้าอกเข้าใจดูคาติไหมกับสิ่งที่กระทำกับ เค ที เอ็ม แบบนั้นแล้วก็ เหมือนประมาณว่าโอเคแต่กับรอสซี่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่าโดนขโมยโดนแย่งหรอกเพราะมันอาจจะเป็นดิวกันแบบดิวทางใจกัน แล้ว มันก็อาจจะตรงกันตรงที่ว่าเด็กของรอสซี่ปั้นเนี่ยเขาเอาแต่เด็กอิตาลีไงแล้วดูคาติก็ ขยันขยันเหลือเกินนะครับที่จะประสบความสำเร็จกับทางคนอิตาลีรถแข่งอิตาลีทีมงานอิตาลี นักแข่งอิตาลีเนี่ยแล้วบังเอิญนะครับพ่อหมอเองก็เด็กใน academy ก็คือมีแต่อิตาลีล้วนๆแล้วก็ อนาคต ใหม่นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะถึงปีนี้หรือเปล่านะครับก็คือฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ย เด็กสร้างนะครับศิษย์รักของพ่อหมอเนี่ยอันนี้ก็กลายมาเป็น กลายมาเป็นความหวังคนคนเดียวหรือคงไม่ใช่คนเดียวหรือมั้งแต่เป็นความหวังอันสูงสุดของดูคาติเขาไปแล้วนะครับเปโก้ดังนั้นก็ถือว่าว่ากันไปนะครับตามสิ่งต่างๆที่ผมได้วิเคราะห์กันมาเนาะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถจะเพิ่มเสริมกันในคอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณนะครับเมื่อคืนที่มารับชมการไลฟ์สดมาให้กำลังใจกันเนาะ ก็ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าแล้วกันนะครับย้ำนะครับว่าตอนนี้ข่าวสารต่างๆก็เริ่มที่จะทวีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเหลือเวลาแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นจะลงซ้อม shakedown test กันแล้วนะฮะก็รบกวนมาติดตามผมมาดูมาให้กำลังใจกันเยอะๆหน่อยนะครับก็ขอให้ยอดให้อะไรต่างๆมันเพิ่มขึ้นจากเดือนที่มันผ่านมาหน่อยเพราะว่าซบเซากันเหลือเกินนะฮะทุกคนลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ